เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส มีบัญชาให้พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรปาโมกข์และคณะ เดินทางไปประเทศศรีลังกา เพื่อทำการซักซ้อมนาคชาวศรีลังกาจำนวน 73 คน ที่จะบรรพชาอุปสมบท ถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ร่วมกับวัดเทพศิรินทราวาส โดยทั้งหมดจะเดินทางมาสู่ประเทศไทย และเข้าสู่พิธีบรรพชาอุปสมบท ณ พระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาส กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นี้ ศรีลังกากับไทยใช่ใครอื่น ต่างหยิบยื่นช่วยเหลือกันอันหมดสิ้น ต่างพึ่งพาแนบแน่นสองแผ่นดิน ไร้ราคินพุทธศาสตร์ชาติวิไล สยามวงศ์ลังกาวงศ์ดำรงศักดิ์ ช่วยพิทักษ์พุทธวงศ์มั่นคงไว้ สองประเทศช่วยกันบากบั่นไป จึงเกริกไกรรุ่งเรืองเนื่องถึงกัน ชาวศรีลังกามาบรรพชาในครานี้ เจ้าประคุณสมเด็จพระธีโปรดเมตตาพาสร้างสรรค์ เพื่อถวายพระพรชัยมงคลผลอนันต์ น้อมอภิวันท์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พอสมเด็จธีรญาณมุนี ทรงมีดำริจะบรรพชาอุปสมบทหมู่อินเดียและศรีลังกา พุทธศาสนายิ่งใหญ่ด้วยพระธรรม
Can together. Okay, one, two, three. Esāhaṃ bhante. Your hand together. Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ upasampadaṃ tatiyampi ahaṃ bhante.
Tatiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Upajjhāyo me.
So you know, you have to bow down three times. Your feet. And then going down three times.
Nissayaṃ yācāmi.
Okay, first two steps, you will remember this
เรามุ่งไปหนทางแห่งพระธรรม ทุกคำสอนส่องแสงนำทางเรา ด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ศรัทธามั่นคง ยิ่งใหญ่ในใจเรา